ว่ะ มาดิ ไอคนพิมพ์อะมาดิ เออ ปาดชึบโอเค เฮ้ยระบบโอ้เฮ้ยแล้วให้มันเดินหนีเนี่ยทำไมวะระบบอ้าวไอ้ระบบดูดิ ถอยก่อนถอยก่อน เฮ้ยระบบอย่างคอกเลยให้มันเดินหนีเฉยเลยเว้ย อ้าวไม่การป้อมแตกนะ โอ้ดูดิน้องๆดูดิ เออดูเอาระบบเอา อะไรมึงเก็บไม่ครบ4 ทิศมึงฟันไม่ได้นะน้อง อ้าวล็อกเป้าล่วงล่วงล็อกเป้า <laughs> แล้วกดตัวเกมพี่เลยนะ กดตัวมาแบบชนะทางพี่100%นะแต่เล่นได้แค่นี้ จะรั่ว อ๋อ ไม่ดูป้อมเหรอป้อมแตกนะเอายังไงยังไง เอายังไงเอา ยังไงเอายังไงเฮ้ยระบบเฮ้ยอย่าเพิ่งดิโอ้ เฮ้ยอะไรอะระบบให้เขาเก็บเลือดอะไรอะ โอ้ มันโปรบอกว่าระบบคอก มาดิ มาดิ มาดิ10 ทิศแล้วเหรอ หลบ10 ทิศเหรอ หลบ10 ทิศแล้วเหรอ หลบเอ้ยมันแรงจังวะไอ้เหี้ยมันแรงเกินเว้ยมันเป็น true damage น้องเอ็งเอออะไร เออตัวมันเป็น true damage มึงอะไรอะมึงไม่ต้องมึงตีให้ครบ4 ทิศแล้วมึงก็ปาดาบแหละมึงแค่นั้นเองตัวมึงอะ ฮะ ตัวมึงมีแค่นั้นเองเห็นไหมฮะตัวมีแค่นั้นเองมันไม่ได้เก่งอะไรเลย มึงเก่งตรงไหนวะ เปิดให้ก่อนเลยมะ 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 มึงดูดิตัวมันใช้สมองไหม ตัวมันแทบจะไม่ใช่ต้องใช้สมองเลย ไอ้พวกสมองน้อยมันก็ไม่ต้องใช้สมองเล่นหรอกครับมันเรื่องปกตินะครับโอเคครับตอนนี้พี่ก็ชนะเหมือนเดิมนะครับโอเค เห็นไหมเนี่ยคนดูด่าเองน่ะเห็นป่ะโอ้ยคอก มันก็ได้แค่นี้แหละ เฮียสภาพ อย่างคอก กดตัวคอกมาแล้วบอกตัวเองเก่ง จริงๆถ้าใครอยากเล่นทาชินะครับไปแก้มือกับพี่ได้นะครับ อาจจะจำชื่อมันไว้ด้วยนะครับไอ้คอกนี้นะครับมันคงจะได้เล่นแค่ครั้งเดียวนะครับ นะมันคงจะได้เล่นแค่ครั้งเดียวแหละ ทุกคนจำชื่อมันไว้ด้วยนะครับไม่ต้องจำหรอกจำไอดีมันไว้เนี่ย เนี่ยไอดีมันยังไงเนี่ยดูไอดีมันก็รู้แล้วเนี่ยเห็นไหม เห็นป่ะเนี่ยตัวที่มันจะเล่นน่ะก็คอกทั้งนั้นอ่ะ แรงสูงสุดแรง Conqueror สภาพ อย่างคอก เออไม่ได้เก่งนะ ตัวพวกสมองน้อยมันเล่นไง ใช่ครับกดยอมเท่ากับชนะครับเพราะว่ามันเกรียนขึ้นตัวครับ ไม่เล่นนะครับไม่เล่นนะครับพวกแรงน้อยไม่เล่นนะ อ๋อไม่เล่นครับแรงน้อยไม่เล่นต้องเป็นเม็ดส้มขึ้นนะครับ